ดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Satu game tv นะ วันนี้นะครับ เราอยู่ที่อุ้มพระดำน้ำนะครับ ใครจะไปหาที่โรตีกรอบก็ไปได้นะครับ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไปไหนก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะหยิบพลาสมา และก็หมายถึง Energy บิน กดยิงไป วันนี้เราจะทำโลกโดนัทกัน นี่ เจาะรูไปยังไม่สุดเลย ตอนนี้ยังเจาะรูไม่สุดเลยเนี่ย น่าจะอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจาะหลุดอะ
เดี๋ยวขอ
น่าจะเจาะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้ว โอเคได้แล้วนะครับ ครึ่งวงกลมครับ นี่ครับคือโลกโดนัทนะครับ เนี่ยโลกโดนัทเลยเนี่ย เจาะเป็นสองรูเนี่ย คนตายเป็นหลายล้านเลย คนตายเป็นหลายเป็นล้านเลย โอ้โห โคตรเยอะเลย แต่อันนี้เหลือ 93 ไม่รู้อะไร ใครบอกก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำให้หลุมดำไปชนกับพระอาทิตย์นะครับ รอติดตามได้เลย